ไหนพ่อดูหน่อยอันนี้คืออะไร คืออะไรนะ
เยลลี่ฟัน
เยลลี่ฟัน โอ้เอาอะไรอีก เอาไหน อันนี้คืออะไรลูก อันนี้คือ มัสเมลโล่ กินมัสเมลโล่
นี่คืออะไร
นี่คือรูปปากของเล่นรูปปาก
อันนี้คือ
นี่คือ โอ้ยไม่เอา อันนี้มันสกปรกลูก อันนี้คือรูปหัวใจ เอา ไม่เอา เอาขนมดีกว่า เอานี่ไป
ขนม
เอาเยลลี่ฟันไหม
เอา
อ่า ไปดู ไปดูขนมปังนี่ขนมปังหมดหรือยังอยู่บ้าน ฮะ สิงโตชอบกินขนมปังกับแยมหมดหรือยังขนมปัง หึ
ขนมปังหมดไปแล้วทั้งหมด
เอาเหรอ ไปเอาขนมปังไปขนมปัง นี่ไงขนมปังอยู่นี่ เอาไหม
ไม่เราจะเอาแซนด์วิช
เอาไหน เอาไหน
มีแซนด์วิชไส้หมูหยอง
โอ้ใช่หมูหยองไหนใช่ พ่อดูหน่อยใช่ไหม โอ้ใช่หมูหยองจริงด้วย กินนี้เหรอ โอ้
แล้วก็อะไรนี่คือ
เอาไหนอีก
เนี่ย อันนี้คืออะไร
อันนี้เขาเรียกว่าแซนด์วิชครับ
แซนด์วิชอะไร
แซนด์วิช อ่า หมูหยอง น้ำสลัด
แล้วก็
พอยัง เอานมไหม
ยัง
ไปเอานมไหม
เอา
ไปดูนมด้วย นมอยู่ไหนว่า นม นม นม
ไม่ได้ไปตรงนี้
ฮะ
เขาเขาตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้คือ
พวกขนมเหมือนกันเลย
เป็นขนมเหมือนกัน เอาไหนดี
เอาเอาขนมแบบแบบเหมือนเพื่อน
อ่า หมดยัง
เราต้องแบบนม แล้วก็เดียว นี่อันตรงนี้คือ
หึ
แบบ อันนี้คืออะไร
อันไหนครับ
เลือกก่อนอันนี้ขนมกุ้ง
อันนี้ขนมกุ้ง โอ้ย ขนมกุ้งมันเผ็ด เลกุ้ง ไปเอานมไป
เนี่ย
อันนี้คือขนมกุ้งเหมือนกัน กินได้ อันนี้กินได้ ขนมกุ้งคาบี้ เอายัง เอาไหนอีก
ไปดูนม
ไปดูนม อันนี้เป็นน้ำ ผลไม้ต่างๆ นมไม่ได้อยู่นี่ นมอยู่นู้น โอ้ นมอยู่นู่น อยู่แถวโน้นนม
เราจะไปดูกันนะครับ
ฮะ อ่า เราจะไปดูนมนะครับ ตื่นแต่เช้าเลย
นมตรงไหนนี่ไง
นี่ไงนม
โผล่มาเจอเลย
เอาไหนดี
เราสตรอเบอรี่
ไม่เอา เยลลี่นี่ขนมเยอะแล้ว เอานมบ้าง
นี่คือ
เอากินนมตัวไหน
เนี่ย
เมจิ
นมสตรอเบอรี่
เอานมสตรอเบอรี่ เอาพอยัง
พอแล้วถึง
พอแล้วเต็มแล้ว ถือไม่ไหวแล้ว โอเค ไปจ่ายตังค์ เดี๋ยวพ่อจ่ายตังค์ให้